ค่ะทุกคนอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ร้าน Not for Kids นะคะ
นี่อันนี้ก็ได้สิ่งเลอค่ามารีวิว แค่รีวิวนะคะ ไม่ได้ซื้อ จากน้องพิมพ์ให้มารีวิว ดูราคาดูราคา
ไม่ได้ให้ยืมค่ะ
ใครสนใจซื้อได้ ราคาหลักสี่
หลักสี่
นี่เลย อันนี้มันเป็นของ iBoom รุ่นที่2ใช่ป่ะเมย์
ถนนหลักสี่
บีบกัน
รุ่นหนึ่งมันเลอะค่ามาก
อันนี้มัน
เจ๊ให้พี่พิมพ์หน่อย
สวัสดีค่ะ
อ่ะให้น้องพิมพ์รีวิวต่อไม่รู้จะพูดอะไรพูด
อันนี้นะคะก็จะเป็นเมลอน มันมีสีนี้กับสีเขียวนะ ที่เป็นรุ่นที่สองนะคะ แค่นี้แล้วค่ะ แล้วก็ มันอันนี้มัน slow อ่ะ มัน slow กว่ารุ่นแรก
ใช่
แล้วก็รุ่น
ส่วนใหญ่สกุชชี่รุ่นแรกมันจะไม่ค่อย slow อ่ะ
ใช่ แล้วก็รุ่นที่สามมันจะเป็นแบบเปิดฝาได้
อ๋อเออจะอยากได้เปิดฝา
อ๋อไอ้เมลอนทองคำแบบนั้นอะ
ใช่
สีเหลืองนะจ๊ะโฟกัสสิ
มาจ้ะเดี๋ยวกดให้
เป็นแบบสีเหลืองๆอ่ะ
นี่ slow นะ
อันนี้จะสโลว์กว่ารุ่นหนึ่งนะคะตามที่น้องพิมบอก
อืมใช่ อาจจะไม่กล้าบีบ
มีกลิ่นปะ คือถุงมันเป็นถุงซีลนะก็เลยไม่รู้ว่ามีกลิ่นหรือเปล่า แสงสวยมาก โอเค
เราทำคริสนะคะ
วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะ
ใช่เดี๋ยว
รอติดตามนะว่ามีคลิปอะไรอีกใช่ไหม บ๊ายบาย
นะคะบ๊ายบาย
ปิด